นะครับ
อ่ะอนุญาตให้ทำความสะอาดปัสสาวะอุจจาระด้วยกับกระดาษทิชชู่หรือไม่ อันนี้เจอแน่เวลาไปเข้าห้าง
ครับ จริงๆแล้ว เป้าหมายของการใช้นบีใช้ อิสตินยะกับอิสติจมาร์
อืม
อิสตินยะคือการทำความสะอาดใช่ไหมฮะ ส่วนอิสติจมาร์ก็ความหมายเดียวกัน
ครับ
กับใช้น้ำกับใช้หิน ใช้น้ำกับใช้หินฮะดีษบอกว่าถ้าหินเนี่ยอย่าให้มัน มันต่ำกว่าสาม
อืมมีจำนวนด้วย
อ่า ไอ้วะ บิอักัลมินซาลาซิอะฮยาร์ แปลว่าจะต้องไม่ คือนบีพูดมาว่าห้ามนบีพูดมาแล้วห้าม อันนัสตักบิลัลกิบละ บิกออิตินเอาเบาลิน แปลว่าไม่ให้เรา ผินหน้าไปทางกิบละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนักหรือเบาก็ตาม
ครับ
วะอันนัสตันยิยาบิลยามีนหรือจะทำความสะอาด ด้วยกับมือขวา
อืม
ให้ใช้มือซ้ายอย่าใช้มือขวา แล้วก็วะอันนัสตันยิยาบิอักัลมินซะลาซะติอะฮยาร์นบีห้ามเราว่าทำความสะอาดถ้าเป็นก้อนหินเนี่ยอย่าให้มันต่ำกว่าสามก้อน
ครับ
อ่า แต่ถ้ามันสามไม่สะอาดก็เพิ่มเป็นสี่เป็นห้าได้ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ห้ามเราก็คือ จะต้องไม่เอาสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นเป็นวัตถุ ที่เป็นข้อห้ามในการที่มาทำความสะอาดในเรื่องของปัสสาวะอุจจาระก็คือไอซอมกับเรา ก็คืออะไรก็คือกระดูกกับมูลสัตว์
กระดูก อืม
อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าอย่างกระดูกเนี่ยนบีบอกว่ามันเป็นซาดมันเป็นเสบียงเป็นอาหารของ
มูลสัตว์นี่คือมูลสัตว์มันแห้งๆแล้วนะ
มูลสัตว์แห้ง
อืม
คือคือเปียกไม่มีใครเอามาอยู่แล้วฮะ มันมันต้องแห้งอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวหลายคนงงว่าจะเอามูลสัตว์มา
มูลสัตว์เปียกนี่แสดงว่าต้องหาหมออย่างเดียวเลยฮะแปลว่าไม่สบายแล้ว
ชำระ <laughs>
ทีนี้ข้อแต่ว่าข้อห้ามคือกระดูกกับมูลสัตว์
ครับ
สองอย่าง
อืม
ไปดูในเรื่องของทิชชู่หรือผ้าที่เราเตรียมไว้ แปลว่าหลักเดิมมันคืออนุญาต ตราบใดที่ไม่มีสิ่งที่เป็นตัวบทห้าม
อืม ครับ
แปลว่าเมื่อเป็นสิ่งที่อนุญาตก็แปลว่าเมื่อมันอยู่ในความหมายของการสามารถขจัดสิ่งสกปรกได้
อืม
สิ่งนั้นไม่อยู่ในสิ่งที่เป็นข้อห้ามข้อห้ามมีสองข้อก็คือก็คือกระดูกกับกับมูลสัตว์ แปลว่าถ้ามาอยู่ในสองข้อนี้อันอื่น สามารถเอามา ทำความสะอาดได้แทนน้ำดีที่สุดคือน้ำอยู่แล้วจริงไหม
อืม ครับ
แต่ถ้าไม่มีน้ำถ้าไปในการทะเลทรายไปในภูเขามีหินก็เอาหินสามก้อนถ้าไม่มีท่านก็เตรียมตอนนี้มันมีทิชชู่อยู่
อืม
ก็สามารถใช้ทิชชู่ได้ ก็ใช้หลักเดิมก็คือเช็ดสามครั้งให้มันสะอาด
ครับ
นะครับก็อย่าอย่าให้มันต่ำกว่านี้แต่ถ้าสามแล้วมันยังไม่สะอาดก็เพิ่ม
อืม
จำนวนไปจนกว่ามันจะสะอาดนั้นความหมายของมันคือกระดาษทิชชู่กระดาษที่มันอาจจะมันมีมันมีมันมีเหมือนกันนะมันมีกระดาษบางชนิดที่เขาทำเหมือนหยาบหน่อย
อืม
เวลาเขาจะเวลาเขาจะเอามาทำความสะอาดตอนที่อุจจาระ
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทิชชู่ที่เรากระดาษทิชชู่ที่เราใช้แต่มันจะมันจะหนาหน่อยมันจะหยาบหน่อย
อืมครับ
แล้วมันจะกระด้างนิดๆก็เหมาะกับการที่จะมาทำความสะอาด
อืม
อันนี้ใช้ได้หมดนั้นเป้าหมายของมันเนี่ยเขาเรียกว่าทุกสิ่งที่มันสามารถจะทำให้เกิดความสะอาดได้แปลว่าขจัดปัสสาวะหรืออุจจาระออกได้
อืม
โดยที่ไม่อยู่ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อห้ามของศาสนาก็คือมีสองข้อที่บอกคือกระดูกกับไอ้มูลสัตว์เนี่ย
อืม
ทุกอย่างเนี่ยถือว่าใช้ได้หมดหรืออะไรที่มันมีอย่างเช่นกระดาษที่มันมีพระนามของอัลลอฮ์ที่มันมีเอ่ออะไรล่ะตัวบทหะดีษกุรอานที่มันเป็นสิ่งที่อันนั้นอันนั้นไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามันเป็นผ้าทั่วไปมันเป็นกระดาษทั่วไปหรือกระดาษชำระที่เตรียมไว้สำหรับทำความสะอาดเหล่านี้ใช้แทนได้หมด
ครับ อืม เขาสาแล้วมึงอาจารย์เห็นว่ามันเป็นกระดาษกลัวไม่สะอาด
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
คือความความ
นี่ผมผมมีวิธี
ความรู้สึกของเราคุณเอมเอาเราเองนี่แหละเราเคยใช้น้ำใช่ไหมเวลาเราไปใช้กระดาษบางทีความรู้สึกสาวว่าสาวว่าไม่แล้ว
นี่ผมมีวิธีเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเลยนะ
อ่า
วิธีเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะ
อืม
ทำยังไง
อืม
ไอ้เนี่ยเอาทิชชู่บอกกับพี่น้องก็ได้ สมมุติกรณีของทิชชู่เนี่ย
ครับ
บางที่ไปไม่มีสายชำระไง แต่ว่าทิชชู่เนี่ย พี่น้องกดชักโครกให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วดึงกระดาษทิชชู่เนี่ย จุ่มไปในน้ำอ่ะ อาจารย์งงไหม
ทำไมต้องจุ่มอ่ะทำไมต้องจุ่มด้วย
อ่ะสมมุติว่าเช็ด อ่ะ เช็ดไปก่อนสามครั้งก็ได้อาจารย์
อ่าอ่า
บางคนสาไง สาว่าไม่สะอาด
อ๋อ
ทิชชู่จุ่มให้มันเปียกหมาดๆแล้วก็เช็ดไปอีกทีหนึ่งก็ได้
ไอ้ผมเนี่ยจุ่มเนี่ยยิ่งสาไม่สะอาดใหญ่เลย <laughs> มันไม่มันมันไม่รู้รอยใครบ้างไงเนี่ย
<laughs> อ้าว ไม่ใช่น้ำ ถ้าเกิดรู้ รู้ เอ่อ เรื่องของกลไก
อ่า
ชักโครกเนี่ย
นะฮะอ่าฮะ
มันจะเห็นว่าน้ำที่ลงไปคือน้ำที่มาใหม่คือน้ำใหม่จริงนะ
โอ้ทำใจยากมากเลยคือไอ้น้ำน่ะใหม่แต่รอยเดิมอะดิ
รอยเดิมใช่ปะ
รอยเนี่ยมันรอยเดิม
<laughs>
ตูบาไหวไหมอ่ะ
อ่ะ แล้วแต่อันนี้เผื่อใครใครเขาว่าไปนะ
<laughs> อ่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าแต่นี่มันมาจบตรงที่ว่าถ้าเป็นกระดาษกระดาษทิชชู่หรือกระดาษที่กระดาษชำระเนี่ย
ครับ
ถือว่าได้ไหมเนี่ยได้แล้วนะ
ได้ได้
ท่านทำความสะอาดของมันจนสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถมาอาบน้ำละหมาดและละหมาดได้เลยนะเพราะมันมันถือว่าเป็นหนึ่งในการทำความสะอาดแล้ว
อืม ครับ
เพราะจริงๆแล้วต้องเข้าใจว่าเราเราไม่ชินไง
อืม
คือเราไม่ชินเราเราชินกับการล้าง
เราเคยล้าง ใช่
แต่ถ้าเราล้างได้ล้างดีที่สุดอยู่แล้วอันนี้คือดีที่สุดอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ท่านอย่าทำแบบไม่ล้างแล้วกัน
อืม
ไม่ทำแบบไม่เช็ดเลยเพราะไม่เป็นไรได้กลับไปเช็ดที่บ้านเนี่ยโอ้โหอัน
แต่ว่า แต่ว่าจุ่มนี่สาวว่าไม่
อ่า <laughs> สามว่ามีแล้ว ผมสาวว่าไม่แล้วไงไม่รู้แต่ไม่แน่อาจจะบางคนเขามันสบายใจกว่า
อีก สบายใจ
คือมันได้เปียกหน่อยสาวว่าสบายใจอ่ะ
อาจารย์เชื่อไหมผมเคยถามเคยถามเพื่อนอย่างเงี้ยแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกว่าทำไงบางคนเอามือล้วงไปในน้ำเลยนะ
โอ้โห
ความที่ไม่ซ้อเอาจริงๆ
อันนั้นเยอะมากอ่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยที่ที่บอกนะเพราะบางคนบอกว่ากระดาษมันไม่ซ้อไง
อืม
สาวว่ามันไม่ซ้อใจทำไงกดไปทีนึงก่อน
อืม
แล้วก็พอน้ำใหม่มาวักน้ำในนั้นเลย
จมน้ำโอ้โห